เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน วันที่ 4 ครับ ก็เหมือนเดิม ตื่นมาเข้าเกมก่อนเลยครับ มาวันนี้มีอะไรบ้าง อัปเดตไม่เอาวันนี้ไม่มีอัปเดตอะไรใหม่ ปิดไปก่อนครับ อ้าว รับของประจำวันก่อนเลย เงิน เงินอีกแล้ว อ้าวนี่ไงได้เพชร ไปกลับ เอ้ากดผิด ไม่เอากลับ กลับหน้าแรก มาถึงก็ตามสูตร
มาประจำวันตอนเช้า เราก็ต้องมาปล่อยฟาร์มก่อนเลย เพราะว่า Energy เราเต็ม เราต้องเผา Energy ทิ้งก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปล่อยฟาร์มอ๋อนี่คือของเมื่อคืนที่ปล่อยไว้ ได้ตาเดียวเอง ไป ปล่อยฟาร์ม แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวก็ต้องไปปล่อย arena ต่อ เพราะว่าดาบเต็ม เราต้องไปเผาดาบทิ้งต่อ เอาโหลดอะไรเนี่ย มากลับไปเข้า arena อุ้ย นี่ผมจะ rank ขึ้น silver แล้วนะครับ ขนาดทีมมั่วๆซั่วๆนะเนี่ย ไป ปล่อยฟาร์มไว้ ชืบ เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ จากเมื่อกี้ที่ผมไปปล่อยไว้10ตา มาทำภารกิจของเราต่อ กิจกรรมเหรอ ไหนต้องไปตีเห็ด เดี๋ยวผมเคลียร์พวกนี้ก่อนละกัน เพราะว่าตั๋วผมจะเต็ม เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ให้หมด จะได้เคลียร์ตั๋วด้วย เรียบร้อย เห็ดร่วงไปดี นี่ผมก็มาถึงชั้น4แล้ว แต่ว่าผมยังไม่อยากกดต่อ ผมคิดว่าชั้นต่อไปผมน่าจะสู้ไม่ไหวแล้ว ผมพอก่อน เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อ มากลับไปดูกิจกรรมต่อ ตอนนี้เหลือเรียกอัศวิน1ครั้ง ไป เดี๋ยวผมไปเรียกเลย ผมกดตู้ไหนดีนะ ถ้าผมกดตู้นี้มันก็ไม่ทันอยู่ดี เพราะมันเหลือ12ชั่วโมง โอเค ผมเอาตู้นี้แหละ ไหนวันนี้อาการมันเป็นยังไงบ้าง มาดูกันสิ มาเปิดตู้มาก่อนเลย โอ้โห อาการดีเกินวันนี้ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าบอร์ดกินเต็ม ไปทำอย่างอื่นเลย ปวดหมองเลย ปวดหมองเลยพี่ ไหน ต่อไป เคลียร์ให้ได้ 72 ดาว ไหน มันคืออันไหนวะ โอ้ โอเค ผมยอม ผมไปไม่ถึง ผมมี19เองเนี่ย 72 เกือบจบด่านแล้วมั้ง ไป มาอันล่าง ผสม1ครั้ง ไป จากที่เกลือเมื่อกี้ เดี๋ยวจะมาดูอันนี้ต่อ เกลือต่อไหม มา อุ้ย กดผิด 3 ดาว 3 ดาว 3 ดาวอยู่ไหน ไอหัวจุกไป1ตัว กับอีกตัวหนึ่งเอาเจนี่แล้วกัน หัวแดงกับหัวจุก ไป36ตัวมันจะให้ผมไหม ปั๊บ ตับ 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 นี่มาแล้ว มาแล้ว โอ้เฮ้ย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 จุเกิน จุเกิน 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 เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน มาอีก3ตัว ได้ไม่ได้ นี่ให้มันได้อย่างงี้3พอดี ผสมเลย ใส่ไอหัวจุก ดำกับจุกชมพู ออกมาเป็น นี้ไม่มีลงไม่มีลุ้นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้มันทำผมไม่แสบ โอ้โห ตัวนี้ก็แสบพอ ไม่มีรายได้ดีเลยวันนี้ จบไป รับของรางวัล ไป Battle Pass ไหน รับ เหลือเคลียร์ raid 3ครั้ง เก็บไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้ sniper ผมจะยิงกระจุย รับของ มา อันนี้ไม่มี อันนี้ ไม่มี อันนี้ อ้าว มีแต้ม แต่ว่า quest โอ เดี๋ยว ค่อยๆไล่ไป เดี๋ยวมันก็เสร็จ อันนี้ ไว้ก่อน คางุยะ เปิดไม่ทันแล้ว อันนี้เหลือ raid กับหอคอยไม่สิ้นสุดไป หวดมัน ชั้น6 ธรรมดา เข้าไป ตีแป๊บๆก็หาย ตัวละทีพอแล้วมั้ง นี่ไง สวยตัวละทีจริง แม่นินจา จุ เรียบร้อย ตาสุดท้าย ผมซัดล่วง เรียบร้อย เปิดประตูไปชั้นต่อไป แต่ว่าไม่เล่นแล้ว กลับไป quest เสร็จแล้ว มาทำต่อ อันนี้เหลือ raid ไว้ เดี๋ยวทีเดียว อ้าว มันไม่ได้กดที อ๋อ มีปุ่มรับทั้งหมด ไปกดตรงนี้มันก็ได้อย่างเดียวดี โอเค ไป ต่อ ฟักไข่หน่อย ออกมาเป็น อุ้ย 3 ดาว 3 ตัว คราวนี้พี่นกผมอิ่มหนำสำราญ มา 3 ตัวกับบวก5 โอ้โห ได้บวก4 อีกนิดนึงให้ผมก็ไม่ได้เนาะ ไป อย่างอื่นต่อ หมากลุก หมากลุก กดไป ป๊าบ ถ้าผมกดต่อมันจะคุ้มไหม แต่ว่ามันก็ไม่ทันอยู่ดีป่ะ เพราะว่ามันเหลือ 14 วันเอง งั้นเก็บไว้รอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวรอบหน้าเจอกัน จดหมาย อ๋อ จดหมายกิว มีเขินจัง มาเข้ากิว ทำ mission กิว อันนี้เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อย เลทไว้ก่อน ของขวัญกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง รับปี้ มา แล้วก็ไปตีสงครามปราสาท ไป เข้าไปลาเชลหอโดนผม ฟ้าเปิดมาตัวมั่วซั่วสุดๆเรียบร้อย โอ้โหอนาถอนาถได้ 17,000 เอ้ยแต่ได้เยอะกว่าเมื่อวานนี่หว่า ไป ต่อไปนะ อันนี้ครบหมดแล้ว ร้านค้า แวะซื้อของซะหน่อย รูบี้ กุญแจ แล้วก็แลกเปลี่ยน เหมา อันไหนที่เป็นทองผมเหมา ซื้อ อันนี้ก็ซื้อ ไข่ซื้อ ไข่ไม้อันซื้อ ก็ ของฟรีรับ เพชรซื้อกุญแจต้องซื้ออยู่แล้วนี่ไม่มี อันนี้ไม่ซื้อ อันนี้ซื้อได้ทีนึงเก็บไว้ก่อน ทำอะไรต่ออ๋อนี่มีของขวัญเก็บก่อนเวล24เก็บไป200เพชร มา ต่อไป ไปอัพตัวต่อเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหวดมังกรกันไปเริ่มจาก เอา อะไรดีอะ อีวาแล้วกัน อัปเกรด ไป จะได้ไหมบวก5ใส่เข้าไป40ตัว ถ้าบวก5ไม่ได้ก็ลองเจียกแล้วพี่ อุ้ยวันนี้กินน้อยนะ9ตัวเองถือว่าแจ๋ว อัพตัว ไหนอัพอะไรได้บ้างตัวนี้อัพไม่ได้ตัวนี้อัพได้เลยอ๋อมันเขียนอยู่ข้างๆดีกว่า ไปขึ้นไป ต่อไปตัวนี้ก็ขึ้นไป2ซับขึ้นไปแล้วเหลือ damage ตัวนึง อัพตัวเสร็จก็เอามาบวกต่อ ลงทะเบียนทั้งหมด40ตัวบวก5 2ตัว ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เฮ้ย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 หนักไปเมื่อกี้หนักไป โอ้ย2ทีติดมาเฮ้ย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 โอเค2ทีติด เฮ้ยวันนี้ไม่น่าเกลียดไว้2ทีติดตั้ง3รอบเนี่ย ไปอู้แต่ว่ามันก็กินเยอะเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นไร ไหนไหนอัพแล้วมันก็ต้องให้สุดไปรวม ไปเอาตัวมาขึ้นดาวหน่อย เริ่มจากตัวแรกมือปืนมีนาย มีตัวเยอะอยู่ไปยัดไป มือปืนมีนาย เราใช้อะไรลงวัวอีกวะ ตัวอะไรวะ นี่ไง อ่ะอีวานแล้วกันไป ไปกันต่อไหนนี่ตัวฮิว1ตัว แล้วก็ ตัวฮิวอีกหนึ่งตัว อ้าว หมด เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ ผมปล่อยฟาร์มอยู่ ไปทำอย่างอื่นต่อ ไป อัพดาวสักหน่อย เอาอ๋อ ผมลืมไปผมฟาร์มอยู่ เดี๋ยวรอเวล30เดี๋ยวกลับมาใหม่ มาระหว่างรอ ผมไปเก็บของก่อน ไหน เก็บ quest ก่อน mission ภารกิจทั้งหมดเก็บไป โอเค กุญแจไม่เกิน ไปทำซ้ำ 3,000 เพชร มากลับมาแล้ว หลังจากที่ไปปล่อยฟาร์มมาเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมจะทำอะไรวะ ผมลืม อ๋อ ผมจะอัพตัว ไป พี่คารอน อัพดาว ไว้ ใส่ได้แล้ว เมื่อกี้ใส่ไม่ได้มา กดไปเลย อ๋อ อ้าว ใส่ไปแล้ว ต่อไปก็ อีน้องหนูฮิวอีกหนึ่งตัว อัพขึ้นไป2ดาว ไปอัพอะไรต่อดีอะ เอาไปตีไฟแล้วกัน มาอัพพี่ sniper ขึ้น6ดาวซะหน่อย ไป ขั้น5น่าจะไหวแล้วนะ เปิดโล่ก่อนเลย เดี๋ยวตาย แล้วก็ตามด้วยแช่แข็ง1แช่แข็ง2ยิงจิ้ว อะไรเนี่ย อุ้ย ไฟไหม้ อุ้ย ได้อยู่100กว่าบาทเอง นี่ไงตี แช่แข็ง1ตีเป๊ะ นี่ไง อะไรอ่ะ อุ้ย อุกกาบาต ตูม โอ้ย ได้อยู่สบาย ตีเข้าไปนี่ แช่แข็ง2ตีเข้าไป แล้วก็แช่แข็ง3แล้วก็เปิดฮิวต่อ เดี๋ยวตาย กันกัน โอ้โห ไม่ติด แย่ละ ปิ้ว ไม่ติดแข็งเลย โอ้ my god อันนี้ไม่ช่วยอะไร แทโอแล้วกัน ไป ลูกพี่ ฟาด skill ไปหน่อย เฮ้ย ไม่เอาละ เอ้า กดออกไม่ทัน ไป อุ้ย นี่ ตีติดแข็งเรียบร้อย อุกกาบาตลงมา แต่ว่าไม่ทันละ ผมแช่แข็งพี่อีกทีหนึ่งก็ล่วงแล้ว พี่เห็ดไฟ เชิบ จบปิดเกมด้วยป่า สุดหล่อ 3 ดาว ไหน ไป ชั้นต่อไป สูตรเดิม เพิ่มเติมคือฮิว2ตัว พร้อมกับป่าที่โดนขับไล่ออกไปจากทีม มาเปิดด้วยแช่แข็ง อุ้ยตีติดแข็งด้วย สวยจัด เปิดโล่ก่อนเลย ชืบ เดี๋ยวตาย ตี มา ได้อยู่มั้ง ตีอุ้ยตีติดแข็งแล้วดวงดีจัดนี่ไงแทงเข้าไป แต่ว่าแทงเราไม่แข็งว่ะ อุกกาบาตมาตุ้มอุ้ยแรงอยู่นะ แล้วก็ แช่ไป อันนี้ติดเรียบร้อยอุ้ยตีติดแข็งแล้ว สวยจัดเลยพี่ พี่ตีติดแข็งอ่ะ มา ไม่ต้องหิวละแช่แข็งไปเลย ชืบแล้วก็ ตี ตี อุกกาบาตมาอีกแล้วปั้งไม่ตายไปหิวหน่อยกันตายหิวหน่อยกันตาย ฟ้าบเอ้า ผมกดผิดเหรอผมไปฮิวเดี่ยวผมนึกว่าฮิวหมู่อ้าวตีติดแข็งก็จบเลยเรียบร้อยล่วงไปไอเหตุ เอ้าผมกด skill ผิดผมนึกว่าฮิวหมู่ฮิวเดี่ยวเฉย ไป ต่อชั้น7ชั้น7มา เปิดเหมือนเดิมแช่แข็งเบาะ ตีติดแข็งเหมือนเดิม ตาก เปิดโล่แล้วฟ้าบ ตี ตี อุ้ยแรง โอ้โหครึ่งหลอดนะแต่ผมตีติดแข็งนะนี่ไงแช่อุ้ยติดแข็งอีกหนึ่งทีไป แข็งยาวๆอุกกาบาตตก อุ้ยขอโทษที่เมื่อกี้บุลลี่ไว้พี่ล่อผมล่วงเลยอะมาฮิวก่อน เปิดฮิวก่อนโอ้โห ตี โอ้โหตายหมดแล้วทีมโอเคผมยอมแพ้พี่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันอื่นแล้วกันพี่วันนี้ผม ยอมให้ก่อน เพราะว่าผมน่าจะอัพ sniper ได้ละมา ไหนไปดูซิอัพได้ไหม sniper ไหนวะนี่ ผมอัพได้แล้ว เราไม่เจอกันแล้วพี่ เราเจอกันวันอื่นเลย ป๊าบขึ้น6ดาว แล้วก็ Black Rose โอ้ Black Rose ค่า10อันขี้เกียจตีแล้วกดกล่องไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปชั้น5เลย ผมพร้อมยิงมือปืนมีน้ำผมพร้อมยิง พร้อมลั่นจัดอะเอาให้กระบาลลั่นเลยมาพี่บัว โดนผม เปิดด้วยแบ็คโรสก่อนเลย อัพมาแล้วมันต้องได้อะ ปิ้ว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 เอ้าไม่หมด โอ้ ไม่ตายแล้ว
ไหนตีลูกแก้เกมกันหน่อยลูกพี่ โอเค โอเค สวย ลูกหมดแล้ว ไป sniper ผมยิง โอ้โห ทำไปตั้งเยอะ ยิงแค่นี้เองเหรอพี่ ไหวจริงปะเนี่ย แบ็คโรดผมจะตายแล้ว โดนทุบ ปับ อุ้ยยังรอดอยู่ ฮิว ยื้อให้แบ็คโรดหน่อย นี่ไง snipe ผมยิง ดอกที่สอง พร้อมลั่น ปิ้ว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  โอ้โห 4,800 โอ้ จบ แต่ละคน เปิดโลนซะหน่อย แบ็คโรดผมไม่น่าล่วงแล้วมั้ง เดี๋ยวฮิวเพิ่มอีก เดี๋ยวมีฮิวของน้องยูอีอีก ทุบ โอ้โอ้ครึ่งหลอด my god ฮิวเดียวเลย นี่ไง เลือดเต็มแล้ว มา เสียงตะโกนแห่งความแค้น โอ้ฮิวใส่ sniper โทษทีผมเคลียร์ลูกไป ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้เหลือทุกตัว มา เหลือตัวเดียว เออ โคตรแม่น sniper ยิง ปัง 35,000เข้ากระบาไปดี เอาดิ ยิง ยิง นี่ไง นี่ไง อุ้ย 7,200 คีติดคีนี่ไง หล่นไปดี ปีศาจบัวเหรอ ปีศาจบัวเหรอ มา ผมไปชั้นต่อไปเลยฮาวหารจัด ไหนมาลองดูดิ แต่ไม่น่ารอดว่าเมื่อกี้มันยังดูล่อแร่ล่อแร่เลย เรียกลูกแล้วไป กระโดดไป ปิ้ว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  โอ้โห อุ้ย แต่ตายสอง ตายสาม ตายสี่แล้ว ตายสี่แล้วยังไง โอ้โห แบ็คโรดผมแทบตาย sniper ยิงไปปิ้ว โอ้ยติดขี้50,000แบ็คโรด แบ็คโรดเหลือทีเดียว โอเค ผมยอมพี่ ขอโทษ ผมซาไปหน่อย สงสัยผมต้องไปทำแบ็คโรดเพิ่ม 6 ดาวเลยเหรอ ไหนมาลองดูเห็ดไฟที่ผมจะสู้ไหวไหม เห็ดไฟผมก็ไม่ไหวอ่ะ ผมแลกตัวไปก่อนละกัน เผื่อเอามาสู้ไหว ไหนมาลอง เฮเวนเนียใส่ไป ปรับ แล้วก็ ลาเนียอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ นี่ไงลาเนีย ไป อัพ ไม่ใช่อัพสิ รวม
จะว่าไปมันรีวันไหนวะ พรุ่งนี้มันอัพแพทมันจะรีเปล่าวะ ผมแลกตัวไปก่อน ตัวไหนที่ผมใช้โคอี้เดี๋ยวจะใช้ลงดัน ไป ตัวต่อไป อ่ะ ตัวนี้ด้วย เผื่อต้องใช้ มาออกมาดูสัตว์เลี้ยงหน่อย มีอะไรให้บ้าง ฟักไป ได้ โอ้1ดาว1ดาว3ดาว อุ้ยคราวนี้ไข่ทองล้วน ไป มาไอ้นก ได้เวลาอัปเกรด ขึ้นบวก5 1ที 1 2 ซ้ำ เรียบร้อย อยู่ที่เดิม ไหนไปแวะดูกล่องไอ้พระจันทร์หน่อยสิ มีเพิ่มไหม อู้ วันสุดท้ายแจกเลทเหรอ ไป อันนี้ใช้ไป ได้เงินอะ ไป ได้มาตั้ง6กล่อง กด แล้วก็อันนี้4กล่อง กด แล้วก็เต็มดวง4กล่อง แจกเลทปะเนี่ยวันสุดท้ายอะ แหม ก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะได้เยอะขนาดนี้เลย ปะ กลับ ไปดู quest หน่อยสิ ได้มาเยอะขนาดไหน ได้ โอ้โห ได้ไม่กี่อันเอง ขัดกล่องหนึ่ง โอเค ไป จบ มาพี่วัว เราได้เวลาเจอกันอีกรอบหนึ่ง มา เฮ้ย แป๊บนึงพี่ ผมขอเวลานอกก่อน ผมเพิ่งนึกได้ ผมยังไม่ได้อัพตัว มา เริ่มจากแบ็คโรสที่เมื่อกี้ล่วงเป็นมะม่วง ไป อัปเกรด 34 ตัว พี่ต้องบวก5ให้ผมแล้วแหละ กินเยอะอยู่นะพี่ พี่ล่อไป21เลยเหรอ โอเค ไป อัพต่อ ลาเชลกันพี่ บวก4แล้วขัดหูขัดตาว่ะ มา บวก5ไป 28 ตัว โอ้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 พี่กินเยอะเกิน มา sniper โอ้โห มีแต่ตัวที่ผมต้องใช้ ออกมา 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 มา ไอหลังเขียวเก็บไว้ 6 ตัว สู้ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์จริง แตกทุกตัว สวยจัดเลย อันนี้อัพไม่ได้ อันนี้อัพไม่ได้ ไม่มีตัวไหนอัพได้เลย พอ มา คราวนี้ผมใส่ มุ่งสู่3ดาว มาตัวที่เหลือมา ไหนใส่ไงวะ กด เอ้า ไม่ใช่ อ๋อ ผิดอัน นี่ต้องกดกลับมา เฮเวนเนีย 1 ดาว เจน 1 ดาว แล้วก็ กับลาเนีย 2 ดาวเลย 1 ก่อน ตามด้วย 2 ดาว ได้อะไรวะ โอ้เพิ่มเป็น 70% คืออันนึง โอ้ช่างแม่งเหอะมันไปไม่ถึง มาพี่บัวผมพร้อมละ รอบนี้ผมโดนอีกผมยอมแพ้ละ เราค่อยมาเจอกันวันอื่นแล้วกัน วันนี้ผมยอมให้ไปก่อนพี่ มาแบ็กโรด กระโดดยิงจิ้ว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  โอ้โหไม่ตายเหมือนเดิม อุ้ยผมอัพมาแล้วเด้อ ให้ผมหน่อยไม่ได้หรอ โอเคเลยพี่ผมขอยอมแพ้ผมสู้พี่ไม่ไหว ล่วงเป็นมะม่วงเลยแต่ละตัว ผมกลับไปฟาร์มชนะก็ได้ มีของ drop ให้ผมตั้ง3รอบ มาพี่ เจอกัน3รอบ
เรียบร้อย เดี๋ยวชั้น6เดี๋ยวผมกลับมาแก้แค้นใหม่วันอื่น วันนี้ผมพอผมยอมแพ้ผมจะไปนอนละ ไป แล้วก็ มีมังกร อีก3รอบ ไปเหมือนเดิม ลุย เขาเล่นกันเปล่าวะสรุปแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรไหนๆผมก็ไม่มีของอะผมฟาร์มไปเถอะ เรียบร้อยครบแล้ว3รอบผมใกล้จะได้นอนแล้ว กลับไปหน้าแรก
มากลับมาสรุปท้ายวันวันนี้ เริ่มจากกิจกรรม นี้ด่านนั้นผมสู้ไม่ไหวอันนี้รับของไป ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ เคลียร์ครบหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย mission โอเคครบแล้ว อันนี้ไม่มี อันนี้ mission อันนี้ โอเคเคลียร์หมดแล้ว ที่เหลือหมด โอเค ไม่เหลืออะไรแล้ว จบวันนี้ รีเลย์ผมซื้อเล่นไม่ได้แล้ว แล้วก็ ไปที่ guild mission guild เพราะว่าทำ raid ไปเก็บ กลับ ไปเก็บเพชร level up ก่อน skill นักผจญภัยได้100 เม็ด เก็บมา ไปมาสรุปวันนี้ ด่านก็ได้เท่าเดิม 7/9 ส่วนมังกรก็เหมือนเดิมบัวได้เพิ่มมาชั้นหนึ่งส่วนไอ้พวกแก๊งเห็ดก็ไฟได้6น้ำได้4ดินได้4แสงได้4มืดได้5หอคอยก็ได้เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งวันนี้ไม่มีอะไรแหละได้แค่นี้แหละ bye bye